เห็นเขาบอกกันว่า4 ทุ่มตำรวจจะลงพื้นที่
ใช่เหรอ
เออ
ถ้าพูดเออค่ะ พูดครับ
จ้า
ไม่คุณครูสอนให้พูดครับ
เรื่องของครูนี่ไม่ได้เรียนกับครูซะหน่อยนี่
พ่อต้องเป็นเด็ก
ไม่เด็กแล้วโตเป็นควายละ
หนูก็รู้แล้วว่าพ่อเป็นควายแต่พ่อพูดครับดิ
เออ
เออ
เฮ้ยไม่ได้ดิเราอะโตก่อนดิค่อยพูด
เออ เออ
รอเราโตก่อนเนวเรายังเด็กอยู่
เออ
เอออะไรอะหนูพูดดีๆหนูยังเด็กอยู่ไม่ได้รอหนูโตก่อนค่อยพูดเฮ้ยไม่ได้
หนูเข้าใจแล้ว เออค่ะพ่อ
เออครับครับ
คุณพ่อหนูเข้าใจแล้วค่ะ
สอนยังไงก็ได้อย่างนั้นจริงๆเลยวะ
ว่ะ
เฮ้ย
นั่นไปเลยค่ะว่ะพ่อเราไปตรงนั้นกันเถอะว่ะ
ไอเนว
ไอพ่อไอพ่อ
เฮ้ยจะเอาไงเนี่ย
ไปตรงนั้นเลยว่ะพ่อไปเลยเออ
เฮ้ยมันยอกย้อนจังไวะไอเด็กคนเนี้ยเฮ้ย
ก็พ่อพูดไปพอกับหนูอะ
พูดไม่เพอยังไง
พ่อพูดเออว่ะไอ
อ่าครับครับครับเข้าใจแล้วครับ
ค่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ